สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมช่อง Fatty and Friends อีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวน้ำหอมอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมเคยมีการรีวิวไปแล้วนะครับ ช่วงเปิดช่องใหม่ๆนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะกลับมารีวิว และ break down อย่างละเอียดสำหรับ 3 โทน 3 กลิ่นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนั้นเนี่ยก็คือ แบรนด์ลูกรักของผมเองนะครับ Dior Sauvage Dior Sauvage เนี่ยคือทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างเป็นแบรนด์มหาชน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ใครหลายๆคนเนี่ยหลงรักนะครับ เพราะว่ามีลายน้ำหอมดีๆ อย่างเจ้าตัว Miss Dior หรือว่าตัว J'adore เองก็ตามแต่นะครับ ส่วนลายผู้ชายเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Dior Sauvage ซึ่งเป็นที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายทั่วโลก แล้วก็ ถูกขนานนามว่าเป็นน้ำหอมที่ เกลื่อนตลาดมากนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยประมาณ 10 คนเนี่ยจะใช้ไปแล้ว 8 คนนะครับมันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าน้ำหอมกลิ่นที่ดีเนี่ย มันก็ต้องเป็นกลิ่นที่คนเข้าถึงง่าย และสามารถที่จะเข้าถึงเราได้ด้วยนะครับ การที่เราฉีดน้ำหอมที่มีความแปลกและ niche เกินไปเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะดีนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย น้ำหอมดีไซเนอร์เนี่ยเขาเลยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ในตรงนี้เพื่อเจาะกลุ่ม mass people นะครับไม่ใช่ niche people นะซึ่งถ้าใครก็ตามที่กำลังมองหาน้ำหอมที่ mass appealing คือดึงดูดต่อคนหมู่มาก และทุกคนเนี่ยจะชอบคุณอย่างแน่นอนเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นเจ้าตัว Dior Sauvage อย่างแน่นอนนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง Dior Sauvage ใน 3 โทน 3 กลิ่น 3 รูปแบบเลย แล้วให้คุณผู้ชมเนี่ยไปตัดสินเองว่าแบบไหนเนี่ยที่เหมาะกับตัวคุณ และอยากจะใช้มันในโอกาสไหน ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีทุกโทนก็ได้นะครับ เราก็อาจจะเลือกในสิ่งที่เราชอบมากที่สุด เก็บไป compare กับน้ำหอมที่เรามีอยู่บ้านนะครับ ว่าเอ้ยเราควรจะเอาคอลเลกชัน Dior Sauvage เนี่ยไปเก็บไว้ในส่วนไหน หรือว่าจะไปใช้ใน occasion ไหนนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง 3 ตัวนั่นก็คือเจ้าตัว Dior Sauvage Eau de Toilette นะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นตัว Eau de Parfum นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือเจ้าตัว Dior Sauvage Perfume นะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ Dior Sauvage Eau de Toilette เนี่ย ตัวนี้ก็ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ออกมาแรกๆเลยเนาะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ ปุ้มนะครับทำตลาดน้ำหอมเนี่ยแตกกระเจิงเลย เพราะว่าทุกคนเนี่ยมองว่าเป็นน้ำหอมที่กลิ่นที่ดีมาก แล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังขายดีอยู่ ใครที่ยังใช้อยู่ก็ยังกลับวนเวียนกลับมาใช้ ถึงแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นน้ำหอมที่เกลื่อนแล้วก็ใช้แล้วก็เป็นเหมือนคนทั่วไป แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าคนที่เขาดมน้ำหอมจากเราเนี่ยมันก็มีแค่หอมกับไม่หอมนะฮะ มันน้อยคนมากที่จะมาดมแล้วบอกเราว่าเอ้ย Dior Sauvage นี่หว่า ซึ่งมันค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับ การที่คุณไปเข้าสังคมในหมู่คนหมู่มากเนี่ย คุณก็ต้องการกลิ่นที่หอมแล้วก็ mass appealing ฉะนั้นแล้ว Dior Sauvage เนี่ยตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะครับ Dior Sauvage Eau de Toilette เนี่ย นะครับเป็นน้ำหอมที่เหมือนคนสะอาดเพิ่งจะอาบน้ำนะครับนี่คือคำนิยามที่ผมให้เลยนะคือ เราเนี่ยเมื่อเราฉีดเข้าไปนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแต้มเนาะ เมื่อเราฉีดเข้าไปเนี่ยกลิ่นเขาเนี่ยเหมือนเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับเหมือนอาบน้ำทาครีมทาโลชั่นโกนหนวดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลิ่นเนี่ย มีความสดชื่นนะครับ เปิดออกมาเนี่ยแน่นอนนะครับ มีความ เย็นสดชื่นนะครับ Woody Warm Spicy Fresh Spicy นะครับ Citrus เนี่ย ก็ค่อนข้างมาเต็มจัดเต็มมากๆเป็นน้ำหอมที่ฉีดปุ๊บสดชื่นปั๊บสดชื่นง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ EDT หลายคนเนี่ยก็คงที่จะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะผมก็จะอาจจะไม่ได้พูดเยอะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ EDT โดยตัวโน้ตเนี่ยก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้ผมก็จะขึ้นไว้ประกอบไปด้วยเนาะจะมีในเรื่องของเจ้าตัวเครื่องเทศซะเยอะนะครับ Pepper Bergamot แล้วก็ตัว Patchouli นะครับแล้วก็ตัว Cedarwood นะครับที่ก็ค่อนข้างที่อาจจะเป็นส่วนประกอบที่เห็นได้ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ การที่เขา blend กลิ่นโน้ตออกมาได้ประมาณนี้เป็นกลิ่นที่มหาชนมากๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเขาทำน้ำหอมได้ออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ โดยตัว EDT เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเหมาะกับการฉีดใช้ everyday look อย่างมากนะครับ everyday every occasion นะครับฉีดได้หมดเลยทั้งกลางวันกลางคืนไปออกงานกินข้าวไปเที่ยวตัวนี้คือเป็นตัวที่ แน่นอนว่า ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวที่ได้รับคำชมเยอะหมายถึงว่าในเชิงที่คนเนี่ยรู้สึกว่าดึงดูดกับน้ำหอมของเราเนี่ยตัว Dior Sauvage EDT เนี่ยมันจะไม่ได้ให้ความรู้สึก seductive หรือยั่วยวนขนาดนั้นนะครับแต่จะเป็นความแบบเราออกจากบ้านเราตัวหอมสะอาดนะครับ clean fresh มากนะครับทำให้คนเนี่ยก็อยู่ใกล้เราได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นอันไม่พึงประสงค์เลยนะครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว Sauvage Eau de Parfum นะครับตัวนี้ผมได้เป็นตัว tester มาเนาะ ซึ่ง ตัว Sauvage Eau de Parfum เนี่ย ต้องบอกก่อนว่ากลิ่นเขาเนี่ย มีกลิ่นเปิดที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัว EDT เลยนะครับแต่ทีเนี้ยช่วง break down หรือ dry down ลงมาเนี่ย มันจะมีความต่างกันตรงที่เขาเนี่ยมีวานิลาเสริมเข้ามาทำให้มีความเริ่มมีความ seductive เย้ายวนนะครับ ฉีดแล้วเปิดมาเนี่ย เหมือนกันเลยค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากประมาณ 95% เลยนะครับ มีความ spicy citrus นะครับแล้วก็ตามด้วย lavender ที่ค่อนข้างชัดกว่าเจ้าตัว EDT นะฮะ แต่ทีเนี้ย มันจะมีความเริ่มมีความนุ่มของเจ้าตัววานิลาเนี่ยเข้ามาทำให้ ตัวกลิ่นมันเนี่ย มีความลึกแล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวสะอาดแล้วแต่ทีเนี้ยคุณเริ่มมีความแบบเย้ายวนอ่อนๆนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับความแบบ เกี้ยวพาราสีอะไรขนาดนั้นนะฮะ แต่จะเป็นน้ำหอมที่เริ่มมีความแบบมีอะไรนะครับ ด้วยส่วนประกอบของโน้ตเขานะฮะก็จะมีเบอร์กามอตนะครับลาเวนเดอร์แล้วก็มีเจ้าตัว nutmeg นะครับแล้วก็วานิลาเนี่ยที่อาจจะเป็นตัวหลักๆเลยที่ทำให้น้ำหอมตัวนี้มีความนวลนวลมันๆแล้วก็มีความหวานนะครับหวานออกมาเล็กน้อยนะแต่ไม่ใช่แบบหวานเหมือนตัวน้ำหอมวานิลาทั่วไปที่มันจะหวานโดดออกไปนะครับ ยังมีความแบบ masculine ในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ผู้ชายที่มีความ เข้มจ๋าหรือว่าเป็นแบบว่า มีความ ดุดันนะฮะแต่จะเป็นผู้ชายที่มีความแบบ ชั้นเท่สะอาด เรียบหรูนะครับประมาณนี้เลยนี่คือกลิ่นของเขานะครับส่วนตัว Sauvage EDP เนี่ยผมมองว่าเขาเนี่ยก็ยังที่จะ ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะคล้ายเจ้าตัว EDT นะครับซึ่งไปได้ทุกโอกาสเลยแล้วก็แต่เขาจะเด่นหน่อยในทางงานกลางคืนที่อาจจะมีความ มีลูกเล่นมากกว่าเจ้าตัว EDT นะเพราะว่า EDT เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณแค่อยากหอมสะอาด เป็นคนตัวสะอาดง่ายๆนะครับแต่ พอตัว EDP แล้วเนี่ย มันจะมีความ ทำให้คุณเนี่ย เหมือนมีลูกเล่นมากขึ้นความ seductive มากขึ้นนะครับก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 3 นั่นก็คือ Dior Sauvage Parfum นะครับนี่คือตัวที่ผมตัดสินใจซื้อนะครับเป็นตัวที่ผมชอบกลิ่นที่สุดในไลน์ของ Dior Sauvage นะครับ เคยดมทั้งหมดมาแล้วทั้ง Elixir ทั้ง EDT ทั้ง EDP เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้คือตัวที่ตอบโจทย์ผมมากที่สุดนะครับสำหรับในคอลเลกชันเนาะซึ่งความชอบเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบต่างกันไปนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อตามกันก็คือไปดมให้ชอบก่อนนะฮะทีนี้เรามา break down เจ้าตัวนี้ดูว่า มันมีกลิ่นประมาณไหนนะครับ โดยเจ้า Dior Sauvage Perfume เนี่ยกลิ่นเปิดเขาเนี่ยเปิดมาด้วยความ citrus นะครับ ตามมาด้วยความ หนักแน่นของ woody และมีความ aromatic ครับยังมีความคง DNA ของความ Fresh Spicy และ Warm Spicy อยู่นะครับซึ่งก็จะเหมือนกับตัว 2 ก่อนหน้านี้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยมันจะมีความโดดเด่นที่ต่างจาก 2 รุ่นก่อนหน้านี้คือความหวานนะครับที่ ถ้าใครชอบน้ำหอมที่มันออกหวานขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันตัวเนี้ยจะมีความหวานขึ้นมา มากกว่า 2 ตัวก่อนหน้านะครับจะเป็นความหวานที่ไม่ใช่หวาน แหลมหรือว่าหวานจี๊ดขึ้นมานะครับแต่เป็นความหวานละมุนนุ่มเพราะว่าเจ้าตัว Parfum เนี่ยจะมีโน้ตที่แตกต่างออกมานั่นก็คือเจ้าตัวโน้ต tonka bean นะครับแล้วก็มีวานิลาถ้าคุณเห็น2ตัวโน้ตเนี่ยในน้ำหอมใดก็ตามแต่เนี่ย บอกไว้เลยว่าน้ำหอมตัวนั้นเนี่ยจะมีความหวานนุ่มละมุนสุดๆนะครับแล้วก็ถ้าได้ดมเนี่ยมีความ sex appealing สูงมากนะครับซึ่งตัวเนี้ย แน่นอนว่าพอมันเป็นน้ำหอมที่มีความหวานขนาดนี้นะครับ มันจึงเป็นน้ำหอมที่เหมาะแก่การออกงาน Special Occasion หรือว่างานออกเดทต่างๆเนี่ย คือตัวนี้จะกินขาดมากกว่า 2 ตัวก่อนหน้าแน่นอนนะครับ ถ้าคุณใช้ตัว EDT EDP ไปออกเดทได้ไหม ไปงานสำคัญได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ ไม่ติด แต่ความดึงดูดนะครับ ความดึงดูดต่อเพศตรงข้ามหรือว่าต่อผู้คนเนี่ย แน่นอนว่าน้ำหอมที่มีความโดดเด่นทางความ หวาน มันจะมีความยั่วยวนมากกว่าน้ำหอมที่มีกลิ่นที่สะอาดเฉยๆนะครับ หรือว่ากลิ่นที่เป็นในโทน citrus floral นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ พวกที่มีโน้ตตัว tonka bean กับวานิลาเนี่ยจะเป็นตัวที่มีความน่าใช้งานสำหรับ Special Occasion ทั้งหลายเลยมากๆนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสรุปนะครับ ก็ผมจะมาสรุปทั้ง 3 ตัวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปสรุปเนี่ยอาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วตัว Elixir ล่ะครับผมต้องบอกกันว่าตัว Elixir เนี่ยผมได้ไปดมมาหลายครั้งแล้ว พยายามจะทำใจชอบมันให้ได้นะครับ แต่มันชอบไม่ลงจริงๆ เพราะว่าผมได้ทำการฉีดแล้วก็รอจนมัน dry down แล้วเนี่ยกลิ่นมันก็ยังมีความ spice ที่แบบแสบขึ้นมาจนแบบดมแล้วฉุนมาก เป็นน้ำหอมที่มีความ strong มาก แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะครับซึ่งเป็นน้ำหอมที่ขายดีเหมือนกันในตระกูล line Sauvage นะครับ แต่ในบ้านเราเนี่ยมันอาจจะใช้ยากมากๆ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอมที่มีความหนักแน่นสูง แล้วก็มีความ long lasting ที่สูงมากนะครับทำให้มันเหมาะกับการใช้ในโอกาสหน้าหนาว ถ้าใครอยากจะให้น้ำหอมหน้าหนาวเนี่ย ที่มีความ fresh ดุดุเนี่ยแล้วก็ warm spicy หนักๆเนี่ยตัวนี้คือเป็นตัวที่ตอบโจทย์เลย แล้วก็ช่วงนี้กำลังหนาวแล้วด้วยไม่รู้ว่าหนาวกี่วันเนาะถ้าใครต้องการเนี่ยผมว่า Elixir เนี่ยอาจจะเป็นทางออกได้ แต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยก็ให้ลองมาดู 3 ตัวหลังนี้ดูนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกบทสรุปของเจ้าตัว EDT นะครับ ตัว EDT เนี่ยง่ายๆเลยผมมองว่ามันเป็นน้ำหอมที่เหมาะแก่การแบบ วัยเรียน น้ำหอมออฟฟิศคือตัวเนี้ยมันเหมาะมาก คือคุณฉีดไปเนี่ย คุณจะเหมือนคนที่หอมสะอาด คือเป็น everyday look ได้ไม่ยากเลย แต่ก็ อาจจะมีความที่ธรรมดาไป plain ไปนะครับ ส่วนตัว Eau de Parfum อ่ะจะเป็นผู้ชายที่เริ่มดูมีอะไรบ้างแหละ มีความ เอ๊ะ มีความแบบว่าหันมองได้นิดหน่อยว่า เอ้ย ฉีดอะไรมาวะ อะไรเงี้ย เพราะมันจะมีความวานิลานวลๆเข้ามาทำให้มันไม่ใช่น้ำหอมที่ดูสะอาด อย่างเดียวที่เหมือนกับว่าเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัวสุดท้าย Parfum ตัวนี้จะเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะเน้นไปทางดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ ตัวนี้ถ้าคุณต้องการที่จะฉีดแล้วให้เพศตรงข้ามเนี่ย มีความสนใจในตัวคุณก็แนะนำว่าให้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ถามว่าฉีดใน everyday look ได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า ได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังด้วยว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำหอมที่มีความหวานแล้วก็มีความแน่น ตัว Parfum เนี่ย มันอาจจะไม่ได้กระจายตัวดีมาก แต่ว่าถ้าใครอยู่ใกล้คุณเนี่ยก็จะได้ความ อ้วนๆของความ warm spicy วานิลาแล้วก็ความ tonka bean เนี่ยที่มันมีความหวานอาจจะมองได้ว่าแบบคุณฉีดน้ำหอมมาแน่นเกินไปหรือเปล่า ก็ถ้าใครจะเล่นตัว Perfume ก็ให้แนะนำว่าอาจจะต้องระวังเรื่องการฉีดสเปรย์หน่อยนะครับ ในด้านของการติดทนการกระจายตัวก็อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับ ก็จะสรุปไปเลยก็คือ EDT การกระจายตัวดีมาก การติดทนประมาณ 5-6 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ผิวคนเนาะ ส่วน Eau de Parfum การกระจายตัวก็ดีเท่าตัว EDT เลย การติดทนเนี่ยจะหนักขึ้นมาอยู่ประมาณราวๆ6-7 ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัว Parfum เนี่ยก็ การกระจายตัวจะแย่กว่า 2 ตัวก่อนหน้านี้ แต่การติดทนเนี่ยจะ ค่อนข้างดีกว่านะครับ แล้วก็จะอยู่เป็นกลิ่นผิวเนี่ยค่อนข้างนาน เพราะว่ามีตัวโน้ตของวานิลาและ tonka bean นะครับ นี่ก็คือบทสรุปคร่าวๆของน้ำหอม 3 ตัวนี้นะครับ Dior ทั้ง 3 ตัว ส่วน Elixir เนี่ยขอไม่รีวิวแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะครับ ใครที่คิดว่าเอ้ยมันเป็นน้ำหอมที่เกลื่อนเกินไปแล้วไม่น่าใช้งาน ผมบอกเลยว่า อย่าไปสนคำพูดพวกนั้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการที่เราจะฉีดน้ำหอมสักตัวหนึ่งออกจากบ้านอ่ะ คุณอย่าลืมว่า มันไม่ใช่แค่คุณที่ต้องชอบนะครับ คนอื่นก็ต้อง ดมเราได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่คุณฉีดกลิ่น tobacco ที่หนักแน่นจ๋ากลิ่น smoky ที่อวนเหมือนควันธูปไปเนี่ยแล้วคนจะชอบนะฮะก็มันต้องมีการฉีดแล้วที่ทำให้คนเนี่ย ดมแล้วเข้าใจเราด้วย หอมไปกับเราด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดเนี่ยสำหรับคนที่เริ่มเล่นเลย หรือว่าคนที่ ยังลังเลใจอยู่เนี่ยว่าจะซื้อ Dior Sauvage ดีไหมเนี่ยผมมองว่ามันคือน้ำหอมตัวแรกที่คุณสามารถที่จะเล่นได้แน่นอนไม่ผิดหวัง แล้วก็ไม่ต้องสนว่ามันจะเกลื่อนแค่ไหน เพราะสุดท้ายแล้ว คุณก็ยังเป็นผู้ชายตัวหอมที่ดูดีอยู่ดีนะครับ มันตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ด้วยราคาที่ไม่แรงมากแล้วเนี่ย ยังไงซะก็ลองพิจารณากันดูนะครับ คลิปนี้ก็หมดเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ